จ๊ะนงผณีโพสต์ภาพบ้านหลังเก่า เผยชีวิตมีวันนี้ได้เพราะคำดูถูก จ๊ะนงผณีเปิดภาพหลังแรกของตัวเอง เผยว่าจะมีวันนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะมาก นักร้องสาวอารมณ์ดี จ๊ะนงผณี ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเธอนั้นคือนักร้องที่มีคิวทอง มีงานล้นจนถึงปีหน้า และปีโน้นเลยทีเดียว และต้องบอกว่าเป็นคนเก่งที่มากความสามารถ และมีเป้าหมายเพื่อครอบครัว ด้วยการซื้อบ้านหลังงามหลังใหญ่ ซื้อรถหรูให้เป็นรางวัลตัวเอง เรียกว่าเธอสร้างทุกอย่างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอย่างแท้จริงล่าสุดจ๊ะนงผณีได้โพสต์ภาพบ้านหลังแรกหลังเก่าที่ตนเองเคยอยู่ พร้อมกับบอกว่าคำดูถูกในวันนั้น กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอมีวันนี้ บ้านหลังแรกคำดูถูกและกำลังใจทำให้คนเราประสบความสำเร็จได้จากสองอย่างนี้จริงๆนะ ชีวิตจ๊ะเกิดมาจากคำดูถูกต่างๆนานา จากคนที่เขาไม่เคยรู้จักเราเลยแม้แต่น้อยคำด่าที่มันฝังอยู่ในหัว มันคือแรงผลักดันทำให้เราต้องชนะคำพวกนั้นให้ได้ มีบ้างที่ท้อ ท้อแบบโคตรๆเลย ร้องไห้ ล้มลุกคลุกคลาน จนแทบไม่อยากเดินต่อ แต่เมื่อไรที่เราไม่ไหว เราก็จะมีกำลังใจจากคนในครอบครัว พ่อแม่พี่ของเราที่คอย support เราเสมอ ในวันที่เราประสบความสำเร็จ กำลังใจมันจะเพิ่มขึ้น และคำดูถูกมันจะลดลง สุดท้ายนี้เราต้องอดทน และพยายามให้มาก เพื่อที่จะมีเงิน เงินคือตัวเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้น ขอขอบคุณภาพจากนงผณีภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ